สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทุกท่านนะครับ วันนี้วิดีโอชุดนี้เราถ่ายทำที่ วัดป่าคำบอนสูง อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ เราบันทึกวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อ เป็นสื่อการเรียนการสอนวิชาพระพุทธศาสนา สำหรับ มัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ ก็ช่วงนี้โรงเรียนก็ปิดเราทำสื่อขึ้นมาเพื่อที่จะได้ เป็นสื่อการเรียนวิชาพระพุทธศาสนา ช่วงนี้เป็นช่วงของการระบาดของโควิด นั่นก็ให้นักเรียน ทุกท่านได้ติดตาม วิดีโอชุดนี้นะครับ วันนี้ เทอมนี้ก็เป็นเทอมที่สอง ของการศึกษา ดังนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเรียนเนื่องจากการระบาดของ ไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นะครับดังนั้นก็เราก็ศึกษากันที่บ้านกันแล้วกันนะครับนั้นขอให้นักเรียนนักศึกษาทุกท่านได้ติดตามวิดีโอชุดนี้นะครับ เอาวันนี้จะพูดถึงเรื่องของ ทางสายกลางของพระพุทธศาสนา ทางสายกลางของพุทธศาสนา ภาษาพระเรียกว่ามัชฌิมา ปฏิปทา มัชฌิมาปฏิปทานี้ก็หมายถึงทางสายกลาง การที่เราทำอะไร แล้วรู้รู้จักพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป การที่เรารู้จักประมาณตนไม่มากไปไม่น้อยไปเราเรียกสิ่งนั้นว่าทางสายกลางภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า middle way หรือใช้คำว่า mean way ทีนี้คำถามที่จะถามก็คือว่าทางสายกลาง การปฏิบัติตามทางสายกลางคือการปฏิบัติอย่างไร การปฏิบัติตามทางสายกลางก็คือการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดก็คือ หลักทางปฏิบัติ วิธีปฏิบัติแปดทางนั่นเองมรรคก็คือทาง มรรคก็คือ วิธีปฏิบัติ เป็นวิธีเป็น how to เป็น the way วิธีปฏิบัติมีทั้งหมดแปดอย่างภาษาพระเรียกว่า มรรคมีองค์แปด ดังนั้นถ้าเราจะถามว่าการปฏิบัติตามทางสายกลางคือปฏิบัติอย่างไรคำตอบก็คือปฏิบัติ ตามมรรคมีองค์แปดนั่นเองถ้านักเรียนยังจำได้มรรคมีองค์แปดก็คือ ข้อแรกคือมันมีแปดข้อแน่นอน ข้อแรกก็คือสัมมาทิฏฐิ เราต้องจำภาษาพระให้ได้นะครับหนึ่งสัมมาทิฏฐิ สองสัมมาสังกัปปะ สามสัมมาวาจาสี่สัมมากัมมันตะห้าสัมมาอาชีวะ หกสัมมาวายามะเจ็ดสัมมาสติ แปดสัมมาสมาธิ เราเรียกทางแปดทางนี้ว่ามรรคมีองค์แปด ดังนั้นการปฏิบัติตามทางสายกลางก็คือการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ดังนั้น ทีนี้เรามาทำความเข้าใจแต่ละข้อแต่ละข้อว่า ข้อที่หนึ่งคืออะไรข้อที่หนึ่งก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นชอบ ความเห็นที่ถูกต้องมุมมองในเรื่องต่างๆถูกต้อง ไม่มอง ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดการมองอะไรตามที่มันเป็นจริงเราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ยกตัวอย่างเช่น อมองว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พ่อแม่มีบุญคุณมี พระคุณ ต่อเราจริง หรือโลกหน้ามีจริง ความเชื่อลักษณะนี้ คนเราทำอย่างไรได้อย่างนั้นทำกรรมดีได้ดีทำกรรมชั่วได้ชั่วแล้วเนี้ย ความเห็นแบบเนี้ยเราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ถ้าเราจะ ลงในรายละเอียดลึกๆลงไปคำว่าสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นเห็นในเรื่องอะไร เห็นในเรื่องของอริยสัจสี่นั่นเอง อริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คือปัญหาทุกข์คือความยุ่งยาก นั้น ความ สัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นเห็นในเรื่องของทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ การดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ดังนั้นสัมมาทิฏฐิเห็นเห็นในเรื่องอะไรก็เห็นในเรื่องของอริยสัจสี่นั่นเอง อันนี้คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ความเห็นที่ถูกต้องตาม ครองธรรม อันที่สองคือสัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ ดำริชอบก็คือคิดดีอ่ะ คิดดี เช่นคิดอยากออกบวช คิด ที่จะให้อภัย คิดที่จะ ไม่พยาบาทคิดจะไม่เบียดเบียน เราเรียกว่า สัมมาสังกัปปะ นี่คือข้อที่สองข้อที่สามคือสัมมาวาจา สัมมาวาจาคือเจรจาชอบเจรจาชอบคือ พูด มีสัจจะพูดคำจริงไม่พูดคำโกหกหลอกลวงไม่พูดคำเท็จไม่พูดคำส่อเสียดไม่พูดคำเพ้อเจ้อเหลวไหล นี่คือสัมมาวาจา พูดแล้วไม่ทำลายประโยชน์ของผู้อื่น พูดคำจริง เราเรียกว่าสัมมาวาจาหรือคือคือเจรจาชอบนั่นเอง อันนี้คือข้อที่สามข้อที่สี่คือสัมมากัมมันตะสัมมากัมมันตะก็คือ การงานชอบการงานชอบก็คือการงานที่ เราทำแล้วไม่ไป เบียดเบียนชีวิตของคนอื่นไม่ไปฆ่าชีวิตของคนอื่น ไม่ไปเบียดเบียนเอาทรัพย์ของคนอื่น ไม่ไป ลักเล็กขโมยของคนอื่นเขาแล้วก็ไม่ประพฤติผิด ประเพณีคู่ครองไม่ประพฤติผิด ประพฤติผิดในกามประพฤติผิดในคู่ครองคนอื่นไม่ไม่ไปละเมิดคู่ครองของคนอื่น <coughs> เหล่านี้เราเรียกว่า สัมมากัมมันตะก็นึกถึงศีล สามข้อแรกเอง ละเว้นการฆ่าสัตว์เบียดเบียนชีวิตของผู้อื่นละเว้นการ แย่งชิงขโมยเอา ทรัพย์สินของคนอื่น เว้นในการประพฤติผิดในกาม ไม่ไปละเมิดคู่ครองของคนอื่นอย่างนี้เราเรียกว่าสัมมากัมมันตะ คือการงานชอบ ข้อต่อไปก็คือสัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีวะก็คืออันนี้ข้อที่ห้าสัมมาอาชีวะก็คือ อาชีพชอบอาชีพอะไรที่ถูกต้องตามศีลธรรม อาชีพอะไรที่ถูกต้องตามกฎหมายก็เป็นสัมมาอาชีพ นั้น ข้อนี้ก็คือ เราเว้น เราไม่ประพฤติ เราไม่ทำอะไรเราไม่ดำเนินชีวิตหรือเราไม่ประกอบอาชีพที่มันผิดศีลธรรมผิดกฎหมายเราเรียกว่าสัมมาอาชีวะ ข้อต่อไปก็คือ ข้อที่หกสัมมาวายามะสัมมาวายามะคือ พยายามชอบพยายามชอบก็คือพยายามทำในสิ่ง ที่ดีให้มากขึ้นขึ้น พยายามสร้างกุศลให้เยอะขึ้นสิ่งไหนดีๆเราสร้างให้มันมีขึ้นในตนเองทำให้เยอะๆขึ้นพยายามทำให้เยอะขึ้น สิ่งไหนไม่ดีเราก็ลดให้น้อยลง เรียกว่าพยายามชอบ พยายามลดละอกุศลเรื่องไม่ดี และพยายามสร้างกุศลเรื่องดีให้เยอะขึ้นเรื่อยๆนี่คือความพยายามชอบ ข้อต่อไปคือสัมมาสติสัมมาสติคือระลึกชอบระลึกชอบก็คือ เราเป็นคนที่มีสติ สัมปชัญญะอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างสม่ำเสมอมีสติรู้ตัวไม่ประมาทอยู่สม่ำเสมอสติมาสัมปชาโนก็คือมีสติอยู่ตลอดเวลารู้ตัวตลอดเวลาแล้วเรียกว่ามี สัมมาสติ ข้อสุดท้ายข้อที่แปดก็คือสัมมาสมาธิความตั้งใจชอบความตั้งมั่นชอบก็หมายถึงว่า เรามุ่งมั่นจะทำความดีก็ทำความดีตลอดเรื่อยๆมั่นคง นะทำ แบบมีความมุ่งมั่นมั่นคง ไม่ท้อไม่ถอยมุ่งมั่นทำสิ่งนั้นจริงๆคือมีสมาธิกับสิ่ง ที่ที่ดีที่งามคือมีความมุ่งมั่นที่จะทำ ในสิ่งดีๆทั้งหลายเรียกว่ามีสัมมา สมาธิคือ ตั้งใจ มั่นชอบ เหล่านี้เราเรียกว่าสัมมาสมาธิ รวมแปดข้อนี้เราเรียกว่ามรรคมีองค์แปด การปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดก็คือการปฏิบัติตามทางสายกลางนั่นเอง นั้นตอบคำถามได้แล้วว่าการปฏิบัติตามสายกลางคือปฏิบัติอย่างไรคำตอบก็คือปฏิบัติ ตามมรรคมีองค์แปดนะครับ ทีนี้ หัวข้อต่อไป ที่เรา จะ คุยกันต่อก็คือ การศึกษาที่สมบูรณ์ในพระพุทธศาสนานั้นสอนไว้ว่าอย่างไร การศึกษาที่สมบูรณ์ก็คือการศึกษาที่ ครอบคลุม ทั้งสามด้าน คือ เราพัฒนาชีวิต ครอบคลุมทั้งสามด้านเราเรียกว่าการศึกษาที่สมบูรณ์มีด้านไหนบ้าง ด้านที่หนึ่งก็คือด้านกายด้านวาจาและการประกอบอาชีพ นี่คือด้านแรก ด้านที่สองคือ ด้านจิตใจ มีจิตใจที่มั่นคงจิตใจที่เข้มแข็งมีจิตใจที่มี คุณภาพ เราเรียกว่า พัฒนาทางด้านจิตใจ ต่อไปก็พูดถึงเรื่อง การพัฒนาด้านปัญญา นั้นสรุปแล้วก็คือการศึกษาที่สมบูรณ์นั้นจะต้องเป็นการศึกษาที่ ครอบคลุมทั้งสามด้านด้านที่หนึ่ง ด้านกายด้านวาจาและการประกอบอาชีพ ด้านที่สอง ด้านจิตใจ ด้านที่สามก็คือด้าน ปัญญา นั้นถ้าเราพัฒนาครบทั้งสามด้านนี้ก็ชื่อว่าเรา มี การศึกษาที่ สมบูรณ์ดังนั้นก็ขอให้นักเรียนทั้งหลายจงเข้าใจว่าการศึกษาที่สมบูรณ์ในพุทธศาสนานั้นสอนไว้อย่างไรนะครับ ถ้า ทุกคนพัฒนาครบทั้งสามด้านนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีการศึกษาที่สมบูรณ์นะครับ ต่อไป เราจะพูดถึงเรื่องของ การเผยแพร่พุทธศาสนาในประเทศอินเดีย ในยุคเริ่มต้นของศาสนาพุทธที่เผยแพร่ อยู่ในอินเดียนั้น มีอะไรบ้างที่ พุทธศาสนาได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงสังคม